ชาว อาร์ โอ ใครสนใจจะเติมเกมนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับ ถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็สะดวกปลอดภัยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น เงินเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมไวทันใจแน่นอนครับผม แนะนำก็สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปดูกันได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเอง แล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz Channel ผมวันนี้ Madenz Gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมกันกับ อาร์ โอ นะครับ Ragnarok M Classic กันต่อเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยจริงๆวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันในเรื่องของผู้เล่นใหม่กันต่อนะครับเป็นเทคนิคผู้เล่นใหม่กันต่อเลยนะเพราะเข้าใจว่าเกมนี้ผู้เล่นใหม่น่าจะเยอะเหมือนกันหรือว่าคนที่แบบไม่ชำนาญเรื่องแร็กเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องว่าในหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้มีการพัฒนาตัวละครและก็ตัวละครเราจะได้เก่งๆ เก่งเราต้องทำอะไรต่อมา เดี๋ยวเรามาดูกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของเกมนี้นะครับ เราก็ต้องเล่นเพื่อที่ว่าออกล่าบอสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ผู้เล่นใหม่เลยเนี่ยที่เข้ามาแบบไม่เคยเล่นเนี่ยจะงงมาก เพราะว่าเอาจริงๆผมก็จะงงแรกๆเนาะ มันเยอะไปหมดเลย ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีครับ เล่นยังไงให้เก่ง เล่นยังไงให้ตัวเราไปต่อได้อะไรเงี้ยนะ วันนี้เรามาดูกันเรื่องของ หนึ่ง วันนะครับ ใน หนึ่ง วันเนี่ยเกม Ragnarok มันมีอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดหรือว่าไม่อยากพลาดหรือว่าอยากเก่งขึ้น อยากพัฒนาตัวละครขึ้นนั่นเอง นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการเก็บเลเวลนั่นเองนะ ต้องเข้าใจก่อนว่าเกม Ragnarok เนี่ยเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ก็คือเป็นการสร้างตัวละคร ใครเคยเล่นเกมแนวโยกังคาบาวหรือว่าเกมอะไรอีกเดียลิน Lineage หรือว่าเกมอะไรไม่รู้ที่มันเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่สร้างตัวละคร สร้างตัวละครขึ้นมาแล้วเราก็เก็บตัวละครนั้น มีสายอาชีพนะครับ ยิ่งตัวละครเรายิ่งเก่งก็จะยิ่งโหด มีการเล่น พี วี อี ก็คือการสู้บอสลง dungeon หรือการ พี วี พี หรือเกมนี้มีกิลด์ที่โดดเด่นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สิ่งสำคัญเลยคือเลเวลนะครับ การเก็บเลเวลนั่นเอง ใน หนึ่ง วันนะครับ ทุกคนจะต้องทำการเก็บเลเวลทำยังไงนะครับ มาดูกัน การเก็บเลเวลของเกมนี้นะครับ ใครที่อ่ายังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูกันได้นั่นคือเรื่องของการฟาร์ม อ่า นะครับ หนึ่งวันเนี่ยสิ่งเราต้องทำเลยก็คือเราจะต้องฟาร์มตัว Daily Battle อันนี้ให้เต็มนะครับ ในคลาสแรกถ้าใครเล่นใหม่ๆเลยเนี่ยเป็น Novice เนี่ยคลาสแรกมันจะมีตรงเนี้ยมี Daily Battle ถือว่าตรงนี้เป็น Energy ก็ได้นะครับ บางเกมที่เราเล่นเกมแนว Idle หรือเกมแนวอะไรต่างๆ มันจะมี Energy อยู่เนาะถ้าหมดแล้วเราจะเล่นไม่ได้ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันเป็น Energy สำหรับการฟาร์ม คลาสแรกเลยเนี่ยมาถึงจะมีตรงเนี้ยอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งมันจะลดลงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเต็มขีดจำกัดของคุณหรือว่าแบบเนี้ยจะเต็มปุ๊บเนี่ย แปลว่าคุณจะฟาร์ม monster ต่อไม่ได้แล้ว นะครับ การเก็บเลเวลเกมนี้นั่นคือการไปฟาร์มมอนนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะอย่างเช่นตอนนี้ผมจะไปฟาร์มอยู่ที่ตัว แลบเดี๋ยวไปแลบกัน เอ้ยแลบอยู่ไหนวะอ่ะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการฟาร์มนะครับ มันจะใช้ตัว Energy ตรงนั้นนั่นเองในการฟาร์ม เออ นะครับ คือสิ่งแรกเลยที่ทุกคนทำคือฟาร์มตัวนี้ให้เต็ม ดังนั้นเนี่ยว่าเราจะฟาร์มอะไรนะครับ เราจะฟาร์มไหนได้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูว่าเทคนิคพื้นฐานเลยเบื้องต้นนะครับ ขั้นแรกนะครับ เพื่อนๆที่ใครที่เล่นใหม่เข้ามาเนาะก็จะทำ quest นะครับหนึ่งวันเนี่ยทำ quest ไปก่อนเลยนะทำ quest สีเหลืองด้านข้างตรงนี้ทำให้สุดทำให้ไกลที่สุดทำ quest เสร็จหมดแล้วนะครับ ถัดไปให้มาฟาร์มนั่นเอง หนึ่งวันในทุกๆวันเนี่ยคุณจะต้องฟาร์ม monster ซึ่ง monster เราจะฟาร์มที่ไหนเนี่ยอันนี้อยู่ที่เลเวลด้วยนะครับ อย่างเช่นแรกสุดเนี่ยพอเราทำ quest เสร็จนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าๆยี่สิบเจ็ด นะครับ จะแนะนำให้ไปฟาร์มตัวที่เป็น golem ตัวนี้นะครับ อ่า ทีเนี้ยคือ monster เนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปเลยตามโลกตามอะไรมีหมดเลยนะ ทีนี้จะไปยังไง ก็เราสามารถที่จะเลือก map ได้มีการ warp ด้วย อ่า สมมุติว่าเราอยากจะเข้า warp เนี่ยมันจะเป็นเข้า warp ไปแล้วก็ไปตามแผนที่ต่างๆ ทีนี้เกิดบอกว่าอ่าผมจะไป map ใหม่ยังไงครับ จะ warp ไปที่นู่นที่นี่ยังไงเนี่ย เราจะต้องไปคุยกับตัวละครที่ชื่อว่าคาฟรานี่ นะครับ นี่นะ เราสามารถมากดที่ Teleport Service นะครับ ตัวเนี้ยให้มองหานะครับ ในทุกๆแผนที่เนี่ย มันจะมีตัวละครที่ชื่อว่าคาฟ้าตัวนี้อยู่ สัญลักษณ์ของน้องเขาคือจะเป็นรูปเนี่ย เป็นรูปที่คาดผมนะครับ เพราะว่าเป็นแม่บ้านนั่นเอง ดังนั้นในการฟาร์มแต่ละวันเนี่ย ถ้าใครแบบว่า เอ้ย ผมจะไปฟาร์มตัวนี้ต้องไปยังไง ก็ให้กด warp กด teleport นะครับ มันจะสามารถ warp ได้ อย่างเช่นในตัวเมื่อกี้ มันอยู่ที่มอลล็อกนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ warp ไปที่มอลล็อกเพื่อไปตี golem เดี๋ยวส่วนมอนตัวไหนฟาร์มที่ไหนยังไงดี เดี๋ยวไว้ฝากติดตามมาที่ช่องนะครับ เดี๋ยวผมมาแชร์ แต่จริงก็มีข้อมูลแชร์กันมากมายเนาะ อ่ะ นี่ มาดูกัน นี่นะฮะพอผม warp มามอลล็อกปุ๊บเนี่ย เราจะไปฟาร์ม golem นะ มันจะอยู่มอน monster อยู่รอบๆนี้เลย อันนี้เป็นเกมใน Open World นั่นเองนะทุกคน warp มาแล้วก็หา monster ในการฟาร์มในหนึ่งวัน อ่า นี่ ผมก็จะมาฟาร์ม กดโหมด auto battle ตรงนี้นะครับ กดตีตัวเลยแบบนี้ได้เลยปุ๊บ นี่แหละครับ คือการฟาร์มละ อันนี้จะแนะนำให้ทุกคนเปิด auto ไว้ตอนที่ไม่ว่างหรือตอนที่ทำงานอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่ากว่าเราจะเก็บครบแต้ม เจ็ดพันห้าร้อย หรือว่าแต้มที่คุณมี สามพันห้าร้อย ตอนแรกเนี่ย มันจะใช้เวลานานมาก เป็นชั่วโมงนะ นะครับ ก็ต้องเปิด auto ไว้ จะเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครเติม วี ไอ พี เนี่ย มันจะมี offline battle ตรงนี้ นะครับ เราต้องอัปเกรด Adventure Log ก่อนถึงจะเปิด Offline Battle ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน แบบว่าถ้าเราปิดปิดจอไปนะ มันก็จะตีแบบออฟไลน์ให้ เปิดจอมาเราก็จะได้ Energy นั่นเอง ได้ได้ เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับดังนั้นนี่เป็นข้อแรกในการทำใน หนึ่ง วันเลยเรื่องของการฟาร์มนะ ข้อที่ สอง นะครับ ต้องทำอะไรต่อครับฟาร์มเสร็จแล้ว คือจริงๆตัว Sequence เนี่ยอยากให้วันหนึ่งนะ มาถึงเนี่ยเรามาเปิดฟาร์มเลยก็ได้ เปิดฟาร์มตีมอนไปก่อน เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าการตีมอนฟาร์มเนี่ยมันเป็นแหล่งทรัพยากรเลเวลหลักเลยที่จะทำให้คุณได้เลเวลเยอะ นะครับ ส่วนเทคนิคในการเลเวลนะว่าใช้ตรงนี้ยังไงให้คุ้มให้เลเวลไวให้ทันคนอื่นทำยังไงไปดูคลิปที่แล้วนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปเช่นกันว่าเทคนิคการเวลไวการดูเลเวลตรงนี้ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันที่ใต้คลิปเนาะสำหรับคลิปนั้น นะครับดังนั้น หนึ่ง วันเนี่ยแนะนำให้ฟาร์มก่อนเลย ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เวลมาระดับหนึ่งถัดไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของ dungeon อ่านี่นะครับ dungeon จะอยู่ตรงนี้นะครับใน more แล้วก็มาที่ Instant นะครับ Instant คือตรงนี้เลยนะนี่ซึ่ง dungeon อ่ะมันจะมีดันเป็นรายวันกับรายสัปดาห์นะครับซึ่งรายวันก็คือเป็น เอ็กซ์ พี Zeny กับ Material สอง อันนี้นะครับจะเป็นรายวัน เอ็กซ์ พี Zeny กับ Material เป็นรายวัน ส่วนพวกเนี้ยเค้กอ่า Chaotic Invasion เนี่ยแล้วก็ Endless Tower Oracle แล้วก็อันเนี้ยข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นดันรายสัปดาห์ละ ซึ่งดันรายสัปดาห์เนี่ยทุกคนก็ทยอยทำไปในสัปดาห์ มันจะใช้ตัวสิ่งที่เรียกว่า Energy อีกอย่างหนึ่งคือ Daily Gameplay Time อ่าเกมนี้มี Energy สอง อย่างนะครับ ก็คือตัวแรกคือการฟาร์มตัวสองคือการใช้ในการลงดันนะครับดังนั้นในหนึ่งวันเนี่ยหลังจากใช้ตัวนี้เสร็จแล้วนะฟาร์มตันเสร็จแล้วให้ไปใช้อันที่ สอง แต่ว่ามีเทคนิคอยู่นะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่เนี่ย Energy ในการลงดันเนี่ยอาจจะแนะนำให้เก็บไว้ก่อนก็ได้ ไปลงวันที่ สอง ได้ เพราะว่าไอตัว Energy ในการลงดันเนี่ยมันสามารถสะสมข้ามวันได้นะครับ สูงสุดเลยคือ สี่ร้อยแปดสิบ นั่นเอง ก็คือวันแรกไม่ลงไปลงวันที่ สอง ได้ เพราะว่าอะไรการลง dungeon เนี่ย นะครับ มันจะ มีเลเวล อย่างเช่น dungeon หาของนะครับ อันนี้เป็น dungeon หลักเลยในการหาของนะ ผู้เล่นใหม่ต้องลง dungeon นี้เพราะว่าสายฟรีเนี่ยจะต้องเอาของพวกนี้ไปใส่มันเนี่ยมันจะรับของ มันจะมีเลเวลอยู่ อย่างเช่นมาถึงเราก็จะเจอแค่เสือ เสือก็จะมี ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ มันก็ลงมาตัวอ่าโพไซดอนได้ หกสิบ ก็มาลงมอลอกต่ออะไรเงี้ยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือจริงๆเป็นรายวันเหมือนกันนะ ถ้าไม่ดองก็ต้องลงทุกวันให้ครบ สองร้อยสี่สิบ นะครับ จะได้ไม่พลาด เพราะมันจะ drop ทั้งของและมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ทำให้เรา level up ด้วยนั่นเอง นะครับ อ่าดังนั้นก็คือฟาร์มเสร็จมาลงดันนะครับ ถัดไปทำอะไรต่อครับพี่ มีการล่าบอสนั่นเอง เกมนี้มีการล่าบอสด้วย ให้ทุกคนกดมาที่ more ตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ เอ็ม วี พี นี่ อันนี้คือเป็นตารางในการล่าบอส ซึ่งบอสของเกม Ragnarok ถ้าใครไม่เคยเล่นเลยเนาะ ก็จะบอกว่ามันจะมี สอง แบบนะครับ มีบอส เอ็ม วี พี คือเหมือนบอสใหญ่ กับมินิบอสคือบอสรองๆ บอสเล็กๆ นะครับ มันจะแยกกัน เอ็ม วี พี คือตรงนี้เนี่ย หน้าเขาจะเป็นรอยบากโหดๆมีมงกุฎ ส่วนตรงนี้คือมินิบอส เอ็ม วี พี ในการล่าเนี่ย มันจะล่าได้แค่ ห้า ตัวต่อ หนึ่ง วัน แต่ต้องบอกว่าว่า ห้า ตัวเนี่ย กว่าคุณจะได้คุณต้องเป็น เอ็ม วี พี คือเวลาเราล่าบอสเนี่ย สมมติเราจะล่าตัวนี้ เราเดินไปปุ๊บ เจอบอสปุ๊บเนี่ย คนอื่นจะมากันเต็มเลย การที่คุณจะเป็นคนที่ได้ เอ็ม วี พี เป็นคนที่ฆ่าบอสได้เนี่ย คุณต้องทำ damage สูงที่สุด นะครับทำ damage สูงๆเลย คือถ้า damage สู้เพื่อนไม่ได้นะ คุณจะไม่ได้ เอ็ม วี พี คุณจะไม่ได้ของ นั่นเอง ดังนั้นการล่าบอสเนี่ย คอนเซปต์เลยคือถ้าจะได้ของต้องทำ damage สูงๆ หรือไม่มีคนมาแย่ง <laughs> ดังนั้นก็ต้องรีบเนาะ อันเนี้ยผู้เล่นใหม่อาจจะบอกไว้ก่อนว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ต้องซีเรียส ถ้าสายฟรีไม่ต้องซีเรียสตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าไหวก็ลองล่าดูนะ เอ็ม วี พี เนี่ยตัวง่ายๆก็คือมี Angeling มีแมงทอง มี Deviling แต่นี่หายาก มี Drake Drake นี่ก็ง่ายนะ เนี่ยตัวง่ายๆมาเลยนะครับ แต่ว่าคนมันก็จะไปล่าเยอะไปแย่งเขาก็ยากอยู่ ดังนั้นนะครับ ทุกคนก็เลยต้องไปฟาร์มไปหาของทำตัวละครให้เก่งเพื่อมาล่าบอสนั่นเองนะครับทุกคน เออ อันนี้ก็เป็น หนึ่ง วันที่ต้องทำเหมือนกันนะ เป็นข้อ สาม เพราะว่า หนึ่ง วันเนี่ยมันจะล่าได้ ห้า ตัว แล้วก็ mini boss อีก สิบ ตัว mini boss ก็มีเยอะมากเลย สายฟรีแนะนำให้ล่า mini boss แล้วกัน อย่าพลาด mini boss มันมีเยอะ แล้วมันก็ไม่ได้แย่งกันขนาดนั้น สามารถไปตีๆได้นะ เออ พอ mini boss ก็ drop ของเช่นเดียวกันนะครับ และถ้าโชคดีนะ เพื่อนๆก็จะได้ของที่เป็นราคาแพงๆ เห็นไหม สี่สิบ ล้านเนี่ยเอาไปขายในตลาด ถ้ามีคนซื้อนะ เออ นะครับ ดังนั้นนี้เป็นข้อที่สามนะครับ ที่รายวันต้องทำ ข้อที่สี่ทำอะไรต่อดีครับ จริงๆเอาง่ายๆนะ แค่สามข้อนี้ทุกคนก็หมดเวลาไปทั้งวันแล้วอะ <laughs> มันเป็นเกมที่ใช้เวลาเล่นเยอะนะครับ เออ เอ้ย กลับมาข้อสองอีกนึง เรื่องของ dungeon เนี่ย ถ้าเกิดลงผ่านแล้วสามารถกด raid ได้นะ นี่ ถ้ามี Energy เหลือเนี่ย สามารถกด raid ได้ แต่ว่าการจะกด raid เนี่ย จะต้องเงื่อนไขคือต้องผ่านสามดาวตรงนี้ก่อน เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ผ่านสามดาวเมื่อไหร่ คุณจะสามารถที่จะกด raid ได้ ซึ่งมันจะทำให้เราไม่ต้องมานั่งเล่นนั่นเอง มากดเคลียร์ กด auto อ่ะ เออ กดผ่านด่านไปเลย ไม่ต้องมาเข้าเล่นนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ถ้าอยากกด auto ไปเลย ก็ต้องไปเคลียร์สามดาวตรงนี้ ทำตามเงื่อนไขตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคน เออ แต่ถ้าไม่ไหวก็กด matchmaking กด party ได้นะ อันนี้สำหรับข้อสองเรื่องของการลง dungeon เนาะ อ่ะ ครบสามข้อทำอะไรต่อดีนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่างนะครับ ในหนึ่งวันแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น daily หนึ่งวัน ถ้าเกิดว่าคุณยังมีเวลาเหลือนะครับ แนะนำให้เดินอัพสมุดนะ อันนี้คือสมุดนี่ สมุดนี้นะ Adventure Book มันมีเลเวลอยู่สังเกตไหมนะครับ ซึ่งมันจะบวก stat ด้วยนะ เออ มันจะบวก stat จากการทำของทำหมวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แล้วก็มี skill Adventure ดังนั้นถ้าในหนึ่งวันคุณมีเวลาเหลือก็มาเนี่ยทำเลเวลพวกเนี้ยอย่างเช่นไปถ่ายรูป monster นะครับ มันจะบอกอยู่ว่าไออันเนี้ยหน้า monster เนาะ มันก็จะมีแบบว่าให้เราไปตี monster เนี่ย เนี่ยตี monster ครบ สิบ ตัว คุณจะได้อัปเกรดขั้นถัดไปได้ เอ็กซ์ พี เจ็ดสิบแปด หรือไปถ่ายรูป monster ก็ได้นะครับ มันจะมี quest ให้ถ่ายรูป monster ด้วยนะ เนี่ย unlock monster detail อะไรเงี้ยนะ เออ เนี่ยไปถ่ายรูป monster มาไปตีให้ครบ อะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ทำได้หนึ่งวันถ้ามีเวลาเหลือนะครับ หรือจะไปหาของมา craft หมวก แล้วก็มาใส่สมุดก็ได้ อัพเรื่องสมุดเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะเรื่องสมุด อ่ะ นะครับ นอกจากนี้ทำอะไรต่อดี จริงๆมันจะมีระบบ พี วี พี ด้วยนะครับ มี หก หก กับ Classic Mode ซึ่งจริงๆเนี้ยเล่นได้นะ ถ้าอยากสนุกก็เอามาเล่นๆดูได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังใครที่เป็นสาย PVE อย่างผมยังไม่ได้เล่น PVP ก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้จำเป็นในหนึ่งวันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้ดูนะตรง Daily ตรงนี้มันก็มีบอกอยู่ แต่ว่าหลายคนอาจจะงง จริงๆมันสอนหมดแล้วแหละว่าหนึ่งวันทำอะไรบ้างเนาะ ก็คือฟาร์ม เนี่ยฟาร์มมันจะได้ตรงนี้ defeat ห้าร้อย monster คือการฟาร์มนั่นเองนะครับ synergy ให้หมด ข้อ สอง คือการลง dungeon และข้อ สาม ก็คือการตีบอส ข้อ สี่ คือมีข้อ สี่ ด้วย ถ้าไม่นับไอ้เรื่องของการทำสมุดนั้นเป็นนอกเรื่องนะ ข้อ สี่ คือการทำ mission board นะ อันนี้ผมลืมไป mission board นะครับ mission board คืออะไร ให้กดมาตรง daily ก็ได้ แล้วก็กด mission board ตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบ quest ภารกิจให้เรามารับ และถ้าเรารับปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เห็นไหมครับ อี เอ็กซ์ พี base หกเจ็ดแปดแปดศูนย์ เนี่ย ก็กด instant ได้เลย มันจะเป็นการผ่านทันทีนะ อันนี้เป็นข้อ สี่ ใน daily หนึ่งวันที่ต้องทำนะครับ มันก็จะมีอื่นอีกมากมายนะ ก็คือมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องของ Pet Labor นี่ Pet Labor ก็มาส่งน้องๆมาทำงานกันได้นะ แต่นี้ไม่ถือว่าเป็นรายวันที่ต้องทำก็ทำไปเรื่อยทิ้งไว้แล้วก็มากดรับทำ daily ไปนะ ข้อ ห้า เอาเพิ่มข้อ ห้า ให้ก็คือเคลียร์ตาราง daily ตรงนี้ให้ครบ ถ้าคุณเคลียร์ครบเนี่ยคุณจะได้แต้มตรงเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อย ต่อ week นั่นเอง ซึ่งมันเอามาแลกของ มีเหรียญเอเดนแลกเงินก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสมมติใครไม่มีตังค์เนี่ย เอามาแลกของเลยเห็นปะเนี่ยแลกยี่สิบก็ได้สองล้านแล้วนะ สามสิบ เอ้ย สามสิบ ก็ได้สามแสนแล้วนะ ได้เยอะอยู่ แต่ว่าไปแลกอื่นดีกว่านะ อย่ามาแลกตังค์เลย <laughs> แต่ถ้าขัด ถ้าขาดแคลนก็แลกตังค์ได้นะ เนี่ยมีให้แลกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต้ม แต้มอันนี้ อ่า ไว้อัพพรสวรรค์กิลก็สำคัญ ดังนั้นไอ้แต้ม daily สำคัญนะครับ ข้อ ห้า นั่นเองก็คือทำ daily ครบด้วยนะ มี ห้า ข้อละนะครับ จริงๆก็ประมาณนี้แหละ ห้า ข้อก็หมดเวลาละใน หนึ่ง วันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำเทคนิคแล้วกันว่า หนึ่ง วันทำอะไรก่อนหลังดี เพราะมันมีส่วนในการทำให้เลเวลเราต่างไปด้วยนะ ถ้าเทคนิคเลยคือ หนึ่ง วันเนี่ยควรจะฟาร์ม step แรกเลยนะ เข้าเกมปุ๊บ ตอนเช้าก็ได้ เปิดฟาร์มให้ตันก่อนนะ ฟาร์มตันเสร็จแล้วนะครับ step ที่สองนะ ไปลง dungeon ก็ได้ เพราะว่าพอเราฟาร์มเสร็จเราจะ level up ใช่ไหม level up ปุ๊บเนี่ยก็มาอัพมาลงตาม dungeon level สูงสุดที่เราไหวนะครับ ลง dungeon เสร็จทำอะไรต่อดีก็มานี่ครับ มาเคลียร์ เคลียร์บอร์ดนะครับ เคลียร์บอร์ด เพราะว่าอะไร ไอ้บอร์ดเนี่ยให้ทำหลังสุดนะ บอร์ดนี่ทำหลังสุดเพราะว่าตัว อี เอ็กซ์ พี ของบอร์ดเนี่ยมันจะสูงขึ้น ถ้าคุณเลเวลสูงขึ้นสูงขึ้น ดังนั้นนะครับ การเราการที่เราไปฟาร์มก่อน ไปลง dungeon ก่อนเนี่ย เราจะได้เลเวลสูงละ พอเราตันละ เลเวลมันไม่ขึ้นละ ค่อยมากดบอร์ดนะครับ เพราะว่าบอร์ดเนี่ย อี เอ็กซ์ พี มันจะสูงขึ้นตามเลเวลของเรา นั่นเองนะทุกคน เออ อันนี้เป็นเทคนิคแล้วกันเนาะ อย่าลืม ถ้าอยากเวลไวนะ แล้วก็อย่าลืมทำ daily กันด้วย ทีนี้ก็หมดแล้วฮะทุกคน ก็รายวันอย่าลืมมาทำกันนะครับ มี ห้า ข้อหลักๆก็คือทวนกันทีนึงคือมีการฟาร์ม ฟาร์มไม่ครบเวลา ฟาร์มไม่ครบ stamina ข้อ สอง ก็คือการลง dungeon นะครับ ข้อ สาม คือการตีบอสนะครับ ข้อ สี่ คืออะไรนะ แป๊บนึงนะ ผมลืมละ อ่ะข้อสี่คือทำ quest ป้ายนะครับ แล้วก็ข้อห้าคือทำ daily ตารางนี้ให้หมดนะครับ มีห้าข้อหลักๆนั่นเอง ส่วนถ้าทำทุกอย่างวันนี้เสร็จหมดแล้ว เอ้ยมีตีบอสด้วยเนาะ เออ ถ้าทำทุกอย่างตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ไปทำสมุดก็ได้ หรือทำ quest ด้านข้างให้หมด เนี่ยทุกคนเห็นไหมผมทำ daily จนหมด นี่จะหมดวันอยู่แล้วอะ เดไอ quest ข้างๆนี่ยังไม่ทำเลย ต้องหาเวลาทำ quest ข้างๆด้วยนะ เพราะว่า quest ข้างๆมันได้เลเวลเยอะนะครับ แนะนำให้เราโฟกัสกันที่ quest เหลืองก่อนนะ quest main story เนี่ย มันได้เงินได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในหนึ่งวันเนาะก็เยอะเหมือนกันนะ ใช้เวลาเล่นเยอะมากนะครับ เกมนี้ส่วนใครที่แบบมีเวลาน้อยก็ลองจัดสรรเวลากันดู อย่างเช่นการฟาร์มเปิดทิ้งไว้ได้เลยนะ แล้วก็ dungeon ก็ไปลงลงไปเหอะ ถ้าไม่ซีเรียสมากนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ถ้าใครอยู่ดูกันจนจบฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าๆ เดี๋ยวมีเทคนิคมาแชร์กันเรื่อยๆนะครับ ก็มาเล่นด้วยกันนะ ส่วนใครอยากเข้ากิลด์เราก็มาได้นะครับ แต่ตอนนี้กิลด์เต็มอยู่เนาะ ก็ลองสมัครกันมาดูนะครับ ว่างอยู่นิดหน่อย ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ